สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ท่านที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็ เรียนรู้กันเป็น มากมายแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ เริ่มจะดูพระสมเด็จวัดระฆังเป็นกันแล้วนะครับ โดยไม่ต้องไปหลงเชื่อนะครับ กลุ่มที่เขาบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีไม่กี่องค์นะครับ ขอให้เราศึกษาเนื้อหามวลสารขององค์พระ ที่อยู่ในองค์พระแท้นะครับ ที่ท่านสมเด็จโตสร้างไว้นะครับ อันดับแรกให้ดูเนื้อหาขององค์พระให้ทำมาจากปูนเปลือกหอยก่อนนะครับ ต้องดูให้เป็นว่าเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังที่ทำมาจากปูนเปลือกหอยเนี่ย เนื้อของเขาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขยายเนื้อให้ดูนะครับ ให้ท่าน มีโอกาสที่มีพระแท้กันนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังท่านสร้างไว้มากมายนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธาน พิมพ์พระประธานเนี่ยนะครับนี่ผมจะแนะนำให้ก็คือมันจะมีเส้น อ่าเนี่ยเขาเรียก เส้นเนี่ยฮะผ้ารองนั่งหรือเส้นผ้าทิพย์นี่นะครับนี่นะครับ นี่ นี่สวยงามฮะจะคมชัดสวยงาม นะครับ เนี่ย เนี่ยแล้วก็ฐานคมขวานนี่ก็จะคม คมสวยงามนะครับ นะครับ แล้วพิมพ์นี่จะลึก ลึกเป็นธรรมชาติเนี่ยฐานสิงห์เห็นไหมครับเนี่ยคม นี่นะครับเนี่ย ลึก นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังสังเกตตรงนี้นะฮะ ตรงซอกของฐานหมอนเนี่ยจะลึกนะฮะ เกือบทุกองค์เลยนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์บล็อกสวยๆยุคหลังที่ท่านหลวงวิจารณ์สร้างไว้นะครับเนี่ย ตรงซอกนี้จะลึกมากนะครับ ลึกสวยงามนะครับ แล้วพระสมเด็จวัดระฆังจำไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ ให้ท่านดูตรงนี้นะฮะเส้นซุ้มเนี่ยจะล่ำ ล่ำล่ำหนานะครับ ล่ำหนาแล้ว นะโค้งมนนะฮะม้วนนะครับ ม้วนเลยนะครับ ม้วน มันเกิดจากการหดตัวนะครับ เกิดจากการหดตัวขององค์พระนะครับ อ่า แล้วเราสังเกตเนื้อหาความเก่าขององค์พระเห็นไหมครับ มันจะ ต้องไม่เรียบตึง มันจะมีธรรมชาติในองค์พระเห็นไหมครับ มีรอยปริรอยแยกการยุบการย่นจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังจำไว้เลย ถึงจะทำบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน นะครับทำวาระเดียวกัน แต่การเกิดธรรมชาติในเนื้อพระจะไม่เหมือนกัน ก็คือการยุบแยกย่นพวกเหล่านี้จะจะเกิด ตรงจุดต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ นะ ยกเว้น ถ้ากดจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันเนี่ยส่วนต่างๆเหล่านี้ จะต้องเหมือนกันนะครับ ลักษณะของแม่พิมพ์ขององค์พระนี่จะเหมือนกันนะครับ องค์นี้จะลงนะครับลงรักปิดทองนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับรักจีนเนี่ย ถ้าผ่านเวลาร้อยกว่าปีเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงนะครับ ถ้าดำๆเนี่ยอาจจะเป็นรักไทยแล้วก็ ยังใหม่อยู่นะครับยังไม่ถึงร้อยกว่าปียังออกสีดำอยู่ถ้าเป็นรักจีนนะครับ ถ้าเริ่มอายุร้อยกว่าปีขึ้นเนี่ยจะออกเป็นสีแดง เขาเรียกแดงเลือด เหมือนกับแดงเปลือกมังคุดนะฮะเหมือนมังคุดนะฮะสีออกมังคุดนะครับ ผมให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับเนื้อของรักนะครับ เนี่ยธรรมชาติเห็นไหมครับความเก่ามันจะมีอยู่ในองค์พระเขาเรียกธรรมชาติความเก่าที่มีอยู่ในองค์พระนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราดูความเก่าเป็นนะครับไม่ยากนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ตอนนี้ทุกคนที่กดติดตามผมนะครับ ก็มีพระสมเด็จวัดระฆังไว้กราบไหว้บูชากัน เยอะแล้วนะฮะเกือบ เป็นหมื่นคนนะครับ <coughs> ที่มีพระสมเด็จวัดระฆังแท้นะครับ บางคนก็มีหนึ่งองค์สององค์นะครับคอมเมนต์มาใน YouTube ของผมนะครับ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ที่ท่านได้เรียนรู้แล้วก็เป็นไม่ได้หลงเชื่อนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ <coughs> สิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยสิ่งที่เกิดเนี่ยเรา ดูไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรอาจจะ ตอนที่พระกำลังจะแห้งแล้วก็อาจจะโดน ขูดโดนขีดต่างๆนะครับมันธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เกิดในองค์พระเลย นะครับก็คือการยุบ เห็นไหมการยุบการย่น นะความหดเหี่ยวนี่คือเกิดธรรมชาติที่อยู่ในเนื้อพระ แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติก็คืออาจจะเกิดที่ว่า เวลาเราวางพระหรือไปโดนขูดอะไรนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นธรรมชาติในองค์พระคือการยุบแยกย่นเหล่านี้นะครับนี่เขาเรียกธรรมชาติที่อยู่ในองค์พระเห็นไหมครับเนี่ย องค์นี้ก็จะเห็นคราบทองนะฮะหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะ รอยปริด้านข้างเหล่านี้นะครับ มันเกิดจากการตัดพระ ตอนแรกๆนะครับ เวลาเรากดพระลงมาเนี่ยอาจจะบันโดนก้อนมวลสารทำให้ มวลสารเหล่านี้ปริหลุดออกมันก็เกิดเป็นรอยเป็น เป็นร่อยๆลักษณะนี้เห็นไหมครับ แล้วแต่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นเองนะครับ เวลาเรากดพระนะครับหรือตัดพระนี่แหละครับ นี่คือธรรมชาติที่เราดูให้เป็นนะครับหลุมบ่อเหล่านี้นะครับมันธรรมชาติ นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนิดนึงนะครับนี่คือด้านข้าง เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีหลุมมีบ่อเป็นธรรมชาติ นะครับนี่ นะครับเดี๋ยววางนิดนึงนะครับ นี่ มันจะเป็นธรรมชาติของการ เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ในองค์พระเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ มียุบมีย่นมีหดมีเหี่ยวนะครับ เห็นไหมครับนี่อีกด้านหนึ่งก็จะมีหลุมมีบ่อ นะครับ หลักการดูธรรมชาติความเก่า <coughs> ที่อยู่ในองค์พระเราต้องดูให้เป็นนะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง สี่ด้านนะครับจะต้องมีลักษณะประเภท การยุบแยกย่นมากน้อยแล้วแต่เกิดขึ้นในพระองค์นั้นนะครับ องค์นี้เห็นไหมครับจะเริ่มมีการกระเทาะ พระเริ่มมีอายุนานนะครับ เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะฮะการกระเทาะการปริแยกมันเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขยายเนื้อให้ท่านได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องนิดนึงนะครับ อันนี้คือเนื้อขององค์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่ทันยุคท่านนะครับ ให้ท่านสังเกตดูเนื้อหาขององค์พระนะครับ นี่นะครับ นี่ จะต้องมีความนุ่มนวลและมันวาวลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในเนื้อพระ การปรีการแยกตรงเศียรขององค์พระเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูทองเก่าโบราณนะครับ เนี่ย นี่เขาเรียกว่าทองเก่าโบราณนะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง เห็นไหมครับเนี่ย มันจะฝังอยู่ในเนื้อนะครับเนี่ย นะครับ แล้วเนื้อของรักจีนเนี่ยจะออกแดงๆเป็นเหมือนกับ เขาเรียกสีของเปลือกมังคุดเห็นไหมครับเนี่ยตามพื้นผนังเห็นไหมครับ เริ่มหลุดล่อนออกไปทีละนิด นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติครับเนี่ย ให้ท่านดูสังเกตเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังครับ เนี่ย นี่คือเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย ถ้าท่านเจอพระลักษณะนี้ครับแท้แน่นอนครับการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านมีโอกาสได้พระแท้ เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้ดูเนื้อหานะครับ ของพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ มันจะมีความนุ่มนวลเห็นไหมครับนุ่มนวลมากเลยตรงเส้นซุ้มเห็นไหมครับ เนี่ยนุ่มนวลตามากครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกก้อนพระธาตุเห็นไหมครับออก เนี่ยเนี่ยคือก้อนเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ ดูนุ่มนวลมากครับเม็ดพระธาตุขาวขุ่นเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับธรรมชาติเหล่านี้ นะในพระสมเด็จวัดระฆังต้องมีนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนื้อหาความเก่านะครับ ให้ท่านจดจำเนื้อหาขององค์พระไว้นะครับเนื้อเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เนี่ย ผมค่อยๆขยับให้ท่านดูเนื้อหาขององค์พระไปเรื่อยๆนะฮะให้ทั่วทุกองค์ ทั้งองค์นะครับ เนี่ย ถ้าท่านเจอเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเราแบบนี้นะครับ เก็บเลยครับ มีโอกาสเป็นพระแท้แน่นอน นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย เห็นไหมจะมีคราบรอยจ้ำมวลสารต่างๆท่านลองมาหยิบดูพระใหม่ๆยุคนี้ท่านลองมาเปรียบเทียบดูได้นะครับ ถ้าท่านเจอเนื้อพระลักษณะของผมเนี่ยท่านโอกาสได้พระแท้ไว้ครอบครองนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังแท้แน่นอนนะครับ เนี่ย สิ่งเหล่านี้เม็ดขาวๆ ก้อนมวลสารเหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นเองในองค์พระ เห็นไหมครับเนี่ย ลักเนี่ยจะออกสีเปลือกมังคุดเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ข้างในเห็นไหมครับเนี่ยตามพื้นฮะ ถ้าดำเลยเนี่ยเป็นพระ ที่ทำ ลงรักมาไม่ถึงร้อยปีนะครับประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีหรือห้าสิบปีนะครับ เนี่ยเป็นทองเก่าโบราณนะครับติดมานานนะครับร้อยกว่าปี จะมีความหดเหี่ยวเห็นไหมครับมีความหดเหี่ยวอยู่ในผิว เนี่ยจะมีความหดเหี่ยวอยู่ในผิวขององค์พระนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย ทองเนี่ยจะมีความหดเหี่ยวเหมือนหนังช้างเห็นไหมครับเนี่ย ฝังอยู่ในเนื้อ นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าทองเก่าโบราณ นี่นะครับให้ดูนานๆนะครับนี่ ให้ท่านดูเนื้อหาขององค์พระไปด้วยนะครับเนี่ยตรงเส้นซุ้ม นี่ฮะเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังครับ แท้แน่นอน ทันยุคท่านสมเด็จโต นะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ค่อยๆขยับให้ดู นะครับมีโอกาสได้พระแท้นะครับถ้าเจอเนื้ออย่างนี้นะครับ ผมเชื่อยังมีนะครับ ยังมีตาม แผงพระหรือว่าตามเพจต่างๆที่คนเขาดูไม่เป็นนะครับมีโอกาสที่หลุดนะครับ ศึกษาก่อนได้ก่อนครับ ถ้าคนศึกษาเดี๋ยวนี้เขาเรียนรู้เป็นเขาเก็บหมดแล้วครับ โอกาสที่จะหลุดมาถึงเราก็ยากแล้วนะครับ ยุคนี้นะครับ เป็นยุควิทยาศาสตร์ครับ เขาเรียนรู้คนที่ศึกษาเขาเป็นเขาเก็บหมดแล้วครับ เหลือน้อยมากครับตอนนี้นะ บอกตามตรงนะครับ เหลือน้อยนะครับ เนี่ยมีก็แบบไม่สวยงามนะครับ ที่ตกเหลือตกอยู่ ตาม ท้องตลาดพระนะครับนี่ เนี่ยองค์นี้ผมมีบุญวาสนานะครับ พิมพ์พระประธานองค์นี้มีองค์เดียวนะครับบล็อกแม่พิมพ์นี้สวยงามมากครับ เนี่ย เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระประธานเกศสั้นนะฮะเนี่ย เกศจะสั้นมากครับเนี่ย นี่นะครับสวยงาม นะ เนี่ยธรรมชาติเลยฮะมีคอเห็นไหมครับตรงคอขององค์พระนี่ก็เป็นป้องเลยนะครับ สวยงาม นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระประธานใน วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ ผมมีองค์เดียวนะครับ ที่คอขององค์พระเนี่ยเป็นป้องๆนะครับ นะ อันนี้ทำมาจากพิมพ์พระประธานนะครับ แกะจากพิมพ์พระประธานในวัดระฆังนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยชายผ้านี่คมชัดลึกเลยสวยงามฮะเนี่ย ท่านลองดูชายผ้านะลองนั่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยมันผิวมันเป็นธรรมชาติไม่เหมือนผ้าที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะผิวเป็นธรรมชาตินะฮะการแกะบล็อก เนี่ยของกลุ่มช่างสมัยโบราณสวยงามมากครับเนี่ย และท่านดูเนื้อพระตรง เข่าด้านซ้ายขององค์พระเห็นไหมครับดูนุ่มนวลไหมฮะนุ่มนวลมาก นี่เขาเรียกเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ นี่องค์ที่เขาซื้อหากันเป็น สิบล้านยี่สิบล้านก็เนื้อลักษณะนี้นะครับแต่ความสวยงามผมกล้าพูดได้สู้องค์นี้ผมไม่ได้นะครับ เนี่ยความงดงาม นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เนี่ยการยุบ เนี่ยธรรมชาตินะครับเนี่ยคือด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆัง ต้องบอกก่อนนะครับจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ เราดูเนื้อหาขององค์พระเป็นหลักนะครับอย่าดูการเกิดธรรมชาติ การยุบการย่นของเนื้อพระนี่ มันจะต่างกันนะครับจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับจำไว้ก่อนนะครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่เหมือนกันแต่การยุบแยก หดเหี่ยวนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติขององค์พระเนี่ยต่างกัน เห็นตรงขอบเห็นไหมครับเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเนื้อในขององค์พระนะครับ นี่นะครับค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ เนี่ยความงดงามธรรมชาติที่เกิดขึ้นในเนื้อพระแท้ครับ นี่นะครับ เนี่ย เนี่ยท่านลองดูนะครับเนื้อหาความเก่า สิ่งเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นในพระที่เป็นเวลาร้อยกว่าปีนะครับ เขาเรียกเนื้อหาความเก่าธรรมชาตินะครับนี่ เนี่ยดูมุมนี้ฮะพระผมองค์นี้ผมได้ออกมาใช้นะครับ เวลาโดนเหงื่อโดนอะไรในเนื้อพระมันจะมีความนุ่มนวลมากครับเนี่ย มีความนุ่มนวลหนึบนุ่มนะฮะ เนี่ยฮะ เอาให้ดูนานๆนะครับ เนี่ยคือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น พระผ่านเวลาร้อยกว่าปีนะครับเนี่ย นี่คือเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนะครับตรงนี้ผมให้ดูเนื้อชัดๆเจนเลยนะครับอ่ะ ให้ท่านได้เรียนรู้ให้เป็นเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ เรียนรู้ให้เป็นท่านมีโอกาสได้พระแท้เมื่อก่อนผมดูไม่เป็นครับ ผมก็ต้องไปอาศัยอาจารย์กล้า เพื่อจะได้องค์ครู พออาจารย์กล้าบอกพระผมเป็นพระแท้ นับตั้งแต่วันนั้นนะครับผมดูพระสมเด็จวัดระฆังเป็น ผมก็หาพระสมเด็จวัดระฆังได้นะครับ โดยไม่ต้องไปใช้เงินมากมายนะครับ อ่า เนี่ยฮะเพราะเราเรียนรู้เราเป็นนะครับคนที่เขาไม่รู้ เขาไปเชื่อพวกเซียนพระต่างๆบอกเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังต้องเป็นแบบนี้ เนื้อเดียวมีสีบล็อกแม่พิมพ์จบฮะ ท่านไม่ได้พระสมเด็จวัดระฆังแน่ผมใช้หลักวิทยาศาสตร์ความคิด การพิจารณาความจริง ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในเนื้อพระครับ และท่านก็มีโอกาสได้พระแท้กันนะครับนี่ นี่คือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น ท่านลองหยิบพระปลอมห้าสิบปีหกสิบปีมาดูฮะเนื้อหาไม่เหมือนลักษณะนี้ครับ ที่ยุคที่เขายังไม่เล่นพระสมเด็จวัดระฆังแล้วก็ ยุคที่ยังไม่มีการซื้อขายพระ ห้าสิบปีเขาปลอมมายังไงเนื้อก็ไม่เหมือนลักษณะนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือหลักการดูเนื้อหาความเก่าความนุ่มนวลของเนื้อพระ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับมันเกิดขึ้นไม่เหมือนกันเห็นไหมครับมุมนั้นจะมีความนุ่มนวลกว่าเห็นไหมครับด้านนี้ก็ มีความนุ่มนวลแต่มีน้อยบางส่วนก็เกิดขึ้นบางส่วนก็ไม่เกิดเห็นไหมครับมีความแห้ง มีความนุ่มนวลนะครับ การผสมผสาน มวลสารต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ย หลากหลายครับเนี่ย นี่เขาเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังแท้ นะครับ เขาเรียกแท้ตาเปล่าโดยไม่ต้องให้ใครบอกเราว่าพระองค์นี้แท้ไหมนะครับ ถ้าเราเรียนรู้เป็น มันไม่ยากครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับ เราอาศัยความรู้ นะครับ การจำเนื้อหาขององค์พระนะครับ นี่ เนี่ยธรรมชาติเหล่านี้นะฮะมันเกิดขึ้นเองนะครับหลุมบ่อ เนี่ยความหดเหี่ยวเป็นขยุกขยิกนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับ บางครั้งเขาเรียกว่ารอยรูพรุนปลายเข็ม เนี่ย หรือรอยหนอนด้นมันก็จะใหญ่หน่อยถ้ารูพรุนปลายเข็มก็เล็กๆเนี่ยมันมีฮะในองค์พระเนี่ยมีนะครับ เนี่ยพระที่ผ่านอายุนานเนี่ยต้องมีนะครับ เนี่ยรอยรูพรุนปลายเข็มเล็กๆถ้ารอยหนอนด้นก็ใหญ่หน่อยใช่ไหมครับ เหมือนหนอนกินใบไม้ฮะที่เขาบอกรอยหนอนด้นมันก็คือหยุกขยิกท่านลองไปดูเวลาหนอนมันกินใบไม้นะครับนะลองนึกให้ดีดูให้ดีใช้หลักคิดพิจารณาทำไมเขาถึงบอกว่ารอยหนอนด้นเขาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเนี่ยรอยใหญ่ๆเขาเรียกรอยหนอนด้น รูเล็กๆเนี่ยเขาเรียกรูพุนไปเข็มอ่านี่คือคนโบราณเขาสอนไว้สั่งนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยเขาเรียกหลุมบ่ออันนี้ก็หลุมบ่อธรรมชาติของการเกิดมวลสารหรือการยุบตัวของเนื้อพระ นะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง ที่อยากได้พระสมเด็จวัดระฆังไว้ครอบครองกราบไหว้บูชาบูชา เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้เรียนรู้ได้ศึกษา นะครับ อีกอย่างก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่างน้อยที่สิ่งที่ผมทำ ก็ยังมีคนดู คนเรียนรู้คนศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง เพื่ออยากได้พระสมเด็จวัดระฆังมากราบไหว้บูชาสักองค์สององค์ แล้วแต่บุญวาสนาของคนคนนั้นนะครับ วันนี้ ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดีมีพระสมเด็จวัดระฆัง ไว้กราบไหว้บูชากันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ